สวัสดีค่ะ ทรัพย์อนันต์บ้านน็อคดาวน์นะคะ วันนี้จะพามาชมบ้านทรงไทยหลังใหญ่ของร้านเรานะคะ เป็นงานไม้สักทองนะคะ หลังนี้ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสน บาทนะคะ จากราคา หนึ่งล้านสองแสน บาทเลยค่ะ สำหรับตัวบ้านนะคะจะเป็นขนาด เจ็ดจุดห้า คูณ เก้า เมตรค่ะ แล้วก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนด้วยกันนะคะ สาม ห้องนอนก็จะเป็นขนาด สามคูณสาม เมตรค่ะ มี หนึ่ง ระเบียงใหญ่ขนาด สามคูณหก เมตรนะคะ แล้วก็จะมีเป็นระเบียงห้องสำหรับรับแขกนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งซุ้มศาลาตรงบันไดเมื่อกี้ที่เราขึ้นมานะคะ นี่จะเป็นตรงระเบียงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับห้องแรกเลยค่ะ ห้องแรกนะคะก็จะเป็นขนาด สามคูณสาม เมตรนะคะ จะมีเป็นหน้าต่างแบบสไลด์บานเลื่อนนะคะ ทั้งสามด้านเลยนะคะ สำหรับตรงผนังก็จะเป็นงานไม้สักทองนะคะ งานจริงคือสวยมากๆเลยค่ะ ด้านบนนะคะก็เป็นงานละเอียดนะคะ งานไม้ต่อไม้เลย ทางร้านเราจะติดตั้งระบบไฟให้เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมอยู่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นตรงประตูนะคะ ประตูทางร้านเราก็จะทำเป็นแบบบานเลื่อนนะคะ นี่จะเป็นหนึ่งระเบียงค่ะ ไว้สำหรับรับแขกได้สวยๆเลย ตรงเชิงชายก็จะเป็นงานฉลุไม้สักนะคะ ต่อไปมาดูห้องนอนห้องที่สองกันค่ะ ห้องนอนห้องที่สองนะคะ ก็จะเป็นขนาด สามคูณสาม เมตรเหมือนกันค่ะ เมื่อเปิดเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นห้องกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ สามคูณสาม เมตรนะคะ แล้วก็จะเป็นผนังก็เป็นงานไม้สักทองทั้งหมดเลยนะคะ หลังห้องนี้นะคะจะเป็นหน้าต่างนะคะ มีสองด้านด้วยกันค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแวะมาดูงานจริงที่หน้าร้านของเราได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ประตูหน้าต่างแบบบานเลื่อนนะคะ จะช่วยในเรื่องของการประหยัดพื้นที่นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นทางเดินไปห้องที่สามนะคะ ค่ะ ต่อไปมาดูห้องสุดท้ายนะคะ ห้องที่สามก็จะเป็นขนาด สามคูณสาม เมตรเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทรงเดียวกันกับห้องที่สองเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างนะคะ มีทั้งหมดสองด้านด้วยกัน ผนังก็จะเป็นงานไม้สักทองทั้งหมดเลยนะคะ งานจริงคือสีสวยมากๆเลยค่ะ นี่สวยๆแบบนี้เลย ใครที่สนใจนะคะ สามารถมาแวะดูงานจริงที่ร้านเราได้นะคะ ราคาถูกมากๆเลยค่ะ สวยมาก นี่มีที่ล็อกข้างในให้ด้วย